เธอเห็นในสิ่งที่ไม่มีใครเห็น เธอได้ยินในสิ่งที่เธอเคยได้ยิน แต่ตอนนี้คุณกำลังจะได้ยินทั้งหมดเช่นกัน แล้วคุณล่ะคะ เคยเจอประสบการณ์หลอนๆเหมือนมิลินหรือไม่ คอมเมนต์บอกเราหน่อยนะคะ เช้าหลังจากคืนที่เกิดเหตุ ไม่มีใครพูด ไม่มีใครกิน ทุกคนรวมตัวกันที่ลานหน้าบ้านยายแสง มิลินกระซิบกับภานุ พี่วุฒิเขาตายแบบนั้นได้ยังไง ทั้งที่เมื่อคืนเรายังเห็นเขาอยู่เลย เขายังเดินไปที่ห้องครัวแป๊บเดียว พี่ก็ไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น หรือเพราะว่าสิ่งที่มองไม่เห็นมันจะรู้ตัว ภานุตอบเสียงเบา ถ้าเป็นอย่างนั้นเราทุกคนก็ต้องอยู่ในรายชื่อถัดไปใช่ไหม ก่อนพูดขึ้น สีหน้าเขาตึงเครียด ยายแสงเดินออกมาถือดอกไม้ เดินวนรอบบ้าน แล้วหยุดมองไปยังต้นมะม่วงหน้าบ้าน มันยังไม่ไปไหนหรอก มันหลบอยู่ในใครสักคนตรงนี้ ทุกคนหันมามองหน้ากันทันที ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครไว้ใจใครอีกต่อไป กรกับดาวขอให้ภานุช่วยผ่าศพพี่วุฒิเพื่อตรวจสอบสาเหตุการตาย หวังจะได้เบาะแส พี่จะแน่ใจเหรอ ภานุถามขณะใส่ถุงมือ ถ้าเราเปิดดูเราอาจเจออะไรที่เราไม่อยากรู้ ดาวพยักหน้าเบาๆ แต่ถ้าไม่รู้เราจะตายแบบเขาแน่ๆ พอผ่าท้องของพี่วุฒิออกกลับพบว่าตับไตและหัวใจหายไปทั้งหมด แต่ไม่มีร่องรอยแผลผ่าหรือเลือดกระเซ็นออกมา ก่อนหน้าซีด นี่มันหายไปจากภายใน เหมือนถูกดูดกลืนไปเฉยๆ ผีกะมันกินจากข้างในโดยไม่ต้องเปิดปากแผลเลย ยายแสงพูดขึ้นเบาๆจากมุมห้อง คืนนั้นเอง มิลินได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากป่าด้านหลังบ้าน กึก กึก แกลบ แกลบ เสียงเหมือนใครกำลังลากอะไรบางอย่างผ่านใบไม้เปียก เธอคว้าไฟฉายแล้วแอบออกไปคนเดียว ใครอยู่ตรงนั้นน่ะ มิลินตะโกนเบาๆ เงาเด็กผู้หญิงปรากฏอยู่ใต้ต้นข่อยอีกครั้ง ช่วยด้วย เสียงเด็กคนนั้นแผ่วเบา มันอยู่ในหมู่พวกเธอ มันกินน้องหนู ก่อนร่างนั้นจะหายไปเหมือนหมอก ภานุตามมาทันที ลินเห็นอะไรอีกแล้วใช่ไหม เขากระชับมือเธอไว้แน่น ถ้าจะมีใครช่วยเราออกจากนรกนี้ได้ ก็มีแค่ลินคนเดียวนะ เช้าวันถัดมา พี่แพรกลับมายิ้มร่าเริง เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ทุกคนเริ่มสังเกตว่ารอยยิ้มของเธอผิดปกติ ดาวกระซิบ เธอยิ้มทั้งที่ไม่ได้ดีใจ ยิ้มเหมือนคนจำอะไรไม่ได้ว่าความกลัวคืออะไร มิลินตอบกลับไปว่า ไม่ใช่แค่ยิ้มนะ ดวงตาก็ไม่มีแววอีกแล้ว เหมือนไม่ใช่คนเดิมๆอ่ะ พี่แพรเดินเข้ามายิ้มกว้าง เมื่อคืนพี่ฝันว่าได้กินอะไรบางอย่าง หอมมาก นุ่มมาก แล้วก็หวานด้วยแหละ ก่อนกระซิบ เธอไม่ได้ฝัน เธอจำไม่ได้ต่างหากล่ะ ว่าเธอทำอะไรลงไป ยายแสงให้ทุกคนยืนหน้ากระจกที่ศาลาหน้าวัดใกล้ดอย โดยเชื่อว่าผีกะไม่สะท้อนเงาในกระจกของวัด เมื่อถึงคิวพี่แพรไม่มีเงาใดในกระจก เสียงดาวถอนหายใจเฮือกแรงๆ มือเย็นเฉียบ พี่แพรหัวเราะเบาๆ กระจกมันเสียหรือเปล่าคะยาย กระจกไม่เคยโกหก ยายแสงตอบเสียงเรียบ แต่คนที่มันอยู่ในนั้น มันลวงได้ทุกอย่าง ยกเว้นแสงศักดิ์สิทธิ์ เสียงสวดมนต์จากหลวงตาดังขึ้น พร้อมกลิ่นธูปแรงจัด ทำให้แพรกรีดร้องแล้วล้มลงกับพื้น ดิ้นเหมือนถูกเผา หลังจากพิธีสะกด พี่แพรถูกมัดไว้แน่น ในโบสถ์ เธอยังมีสตินะ มิลินตะโกน ขอร้อง อย่าปล่อยให้มันเอาชีวิตเธอไป มันหิว หิวจนไม่รู้จักพอ พี่แพรพูดเสียงสั่น ดวงตากลับมาเป็นสีดำสนิทอีกครั้ง ทันใดนั้นเชือกที่มัดเธอไว้ขาดเองทั้งหมด เสียงเหมือนน้ำลายไหลกระทบกับพื้น กลิ่นคาวแรงแทรกเข้าจมูกทุกคน มันเริ่มกลืนเลือดใครสักคนอีกแล้ว หลวงตาเอ่ยอย่างเคร่งเครียด คืนนั้นมีเสียงหอบหายใจดังจากรอบบ้าน เหมือนคนจำนวนมากอยู่ในความมืด หายใจแรงมากเลย มันอยู่ข้างๆเราใช่ไหม ดาวกระซิบ ก่อนพยายามไม่ให้มือสั่น มันไม่เคยไปไหน มันอยู่กับเรา ตั้งแต่วันแรกที่มาถึง ไฟฉายส่องไปเจอกับเงา คลานผ่านเพดาน เหมือนกับร่างผู้หญิงที่ไม่มีกระดูก ลำตัวยืดยาว คลานเข้าไปหาพี่แพร เสียงแคะเล็บขูดฟัน เคี้ยวเนื้อดังขึ้น แหบแห้งลง ภานุกับหลวงตาตัดสินใจทำพิธีใหญ่เชิญดวงวิญญาณเดิมของพี่แพรกลับมา โดยเชื่อว่าผีกะใช้ร่างของเธอเป็นเพียงพาหะ พิธีเริ่มต้นตอนตีสาม มิลินถูกขอให้เป็นสื่อกลางระหว่างคนกับวิญญาณ ลินจะไม่ปล่อยให้มันเอาตัวพี่แพรไปได้ มิลินกล่าว ขนาดไฟรอบศาลาดับพึบ พี่แพรร้องกรีดดิ้นลุกขึ้นมา แล้วพูดด้วยเสียงของผู้ชายแก่คนหนึ่ง ไม่ใช่ของพวกมึง ร่างนี้เป็นของข้า เสียงดังแหลมขึ้น จนข้าวของรอบๆระเบิดกระจัดกระจาย มิลินหลับตาทำสมาธิสักครู่ ก่อนจะพูดว่า ฉันรู้แล้ว ชื่อของแก อินตา ผู้ถูกสาปให้กลายเป็นกะ ทันใดนั้นร่างของพี่แพรก็ล้มลงหมดสติ รุ่งเช้า พี่แพรฟื้นขึ้น โดยจำอะไรไม่ได้เลย มิลินเชื่อว่า กะถูกขับไล่ออกไปแล้ว แต่หลวงตากลับไม่แน่ใจ มันไปจากร่างนี้จริงๆ แต่มันยังไม่ตายนะโยม ภานุหันมาถาม แล้วมันจะไปอยู่ไหนครับพระคุณเจ้า ในร่างใหม่ ขอบคุณนะที่อ่อนแอที่สุด คนที่กลัวที่สุด กล้องของกรบันทึกภาพได้ภาพหนึ่ง เมื่อคืน ร่างคลานผ่านใต้ถุนบ้าน มันหยุดแล้วหันมาทางกล้องเป็นใบหน้าของมิลิน เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาด อี พี ต่อไป แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ กับมิลินเรื่องเล่ามหัศจรรย์